ที่มีการปฏิรูปกฎหมาย
อืม
ปฏิรูปบ้านเมือง
อะไรคะมีใครสร้างรอยเลื่อนสั่นสะเทือนอะไรคะ
การเมืองอาจจะสั่นสะเทือนเล็กน้อยแต่ถ้าไม่มีการปฏิรูปนี่สิจะมี
ค่ะ อ่า
after shock ตามมาเยอะทีเดียวเลย
โอเคค่ะค่ะค่ะ
นะครับในช่วงที่มีการปฏิรูปกฎหมายก็การเป็นรูปการเมืองก็มีส่วนสำคัญนะครับ การเป็นรูปกฎหมายจะทำอย่างไรให้เท่าเทียมกันให้เข้าถึงกฎหมายแล้วก็ค่าใช้จ่ายน้อยนะฮะติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้นะครับ
<laughs> อืม อืม ค่ะ อ่า
ส่วนเราสองคนก็ลาไปเลยนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาอ๋อเดี๋ยวขออภัยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องเป็นภาระของคุณบัญชาพรุ่งนี้มีภารกิจช่วงเย็นนะคะพรุ่งนี้ก็ห่างเหินกันนิดนึง
ครับ ครับ เรามาเจอกันเหมือนเดิม 6:30
ค่ะ
ครับ
คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือคปก.เป็นองค์กรที่เกิดขึ้นภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 เป็นองค์กรอิสระที่จะทำหน้าที่ปรับปรุงและพัฒนากฎหมายของประเทศไทยให้ทันสมัยเป็นไปตามรัฐธรรมนูญบนพื้นฐานหลักสิทธิมนุษยชนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน การดำเนินการที่ผ่านมาคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายกำหนดยุทธศาสตร์เร่งด่วนเพื่อการปฏิรูปไว้คือด้านกระจายอำนาจและการมีส่วนร่วมของประชาชนด้านสวัสดิการสังคมด้านความเสมอภาคระหว่างเพศด้านที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ด้านกระบวนการยุติธรรม ด้านหลักประกันทางธุรกิจ ด้านเศรษฐกิจและการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้านปฏิรูปการศึกษา และด้านปฏิรูปกฎหมายสื่อสารมวลชน ศาสตราจารย์ดร.คณิต ณ นครประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายบอกว่ากฎหมายทุกฉบับมีผลต่อประชาชนหลักการการทำงานพื้นฐานของคปก.จึงเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนบนพื้นฐานของการให้ความรู้ควบคู่ไปกับงานวิจัยรวมถึงการรับฟังความเห็นของประชาชน
แล้วเราก็ทำงานตลอด แล้วรวมถึงรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ด้วย เราก็เสนอไปบางทีก็สวนกับความคิดของทางการเมืองเขา แต่เราก็ไม่ได้หมายความว่าความเห็นเราจะเป็นความเห็นที่ดีที่สุดใช่ไหม อย่างน้อยก็เราก็ อยู่บนฐานความรู้อะ เราไม่ใช่ คิดเอานะ ผมทำงานผมก็ยึดหลักอย่างนี้ตลอด ตอนที่เราร่างกฎหมายจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเนี่ย เราก็พูดถึงเรื่องนี้ไง เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องฟังเสียงของประชาชนเขาอะนะ ไม่ใช่ความเห็นเราอย่างเดียวใช่ไหม แล้วเราก็ได้รับความร่วมมือผมคิดว่าค่อนข้างดีนะ ดีมากทีเดียวผมอยากจะพูดอย่างนั้น
หัวใจของการปฏิรูปกฎหมายคือกระบวนการยุติธรรมให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายลดค่าใช้จ่ายและรวดเร็วเพิ่มประสิทธิภาพทั้งในการดำเนินคดีชั้นเจ้าพนักงานและในการดำเนินคดีชั้นศาลเพื่อแก้ปัญหาของประเทศได้อย่างเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเศรษฐกิจและความขัดแย้งทางสังคมที่เกิดขึ้นในขณะนี้
สามแรกคือคนในกระบวนการยุติธรรมเราพฤติกรรม ที่น่ารังเกียจนะ มี3อย่าง อย่างแรกคือเราทำงานกัน ไม่ลงลึกอะ ไม่มีความเป็นภาวะวิสัย ไม่มี objectivity นะ ประการที่สองก็คือเรากลัว กระบวนการยุติธรรมกลัวได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหมโดยเฉพาะเรากลัวการเมือง ผมเองเนี่ยไม่เคยกลัวในการเมืองตอนผมเป็นอัยการนะ ประการที่สามคือเราประจบกันก็การเมือง
ครับ
ถ้าการเมืองเข้ามาอยู่ในกระบวนการยุติธรรมก็จบอ่ะเป็นที่พึ่งประชาชนได้ยังไงอ่ะ
เนี่ยสิฮะอาจารย์
เป้าหมายที่สำคัญคือการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันผ่านการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทางอาญาซึ่งก่อนหน้านี้ศาสตราจารย์ดร.คณิต ณ นครได้ส่งความเห็นและข้อเสนอแนะในเรื่องดังกล่าวถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและประธานสนช.พรเพชรวิชิตชลชัยรวมไปถึงประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติเทียนฉายกีรนันท์และองค์กรต่อต้านการทุจริตภาคประชาชน เมื่อประเทศไทยปราบคอร์รัปชันได้สำเร็จก็จะเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ
คนไทยเราก็ดี ทำเลเราก็ดี อะไรดีหมด ที่ไม่ดีคือการเมืองเรา <laughs> พูดกันตรงๆใช่ไหม เนี่ย แต่การถ้าการเมืองเราดีการเมืองจะดีได้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ต้อง มีการตรวจสอบที่ดีแล้วการตรวจสอบทางการเมืองที่สุดที่ดีที่สุดก็คือกระบวนการยุติธรรมที่ผมพูดนะคือเรานี่มันดีหมดแต่ว่าเรา ไม่มีหลักในการทำงาน เราไม่วางพื้นฐานเรื่องหลัก เราจะคิดแต่จะแก้ปัญหาชั่วคราว นะ อันนี้มีปัญหาเอาแก้ไปแก้มา
ช่วง 4 ปีที่ผ่านมาประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายย้ำว่าได้ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ และหวังว่าความเห็นรวมถึงข้อเสนอแนะของคปก.จะถูกนำไปสานต่อในการเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยเพื่อขจัดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมและความเสมอภาคให้สังคม
โดนใจครับไซโจเดนกิ Intelligent Inverter มั่นใจคุณภาพสูงสุด รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น 5 ปีเต็ม สามารถบอกค่าไฟที่ใช้ในแต่ละวัน และถ้าบังเอิญแอร์เสีย เช็คพร้อมแก้ปัญหาได้ทันที แม้ผมไม่อยู่บ้าน สบายใจมากเลยครับ พิเศษโปรโมชั่นวันนี้ถึง 30 เมษายน 2558 โทร 028321999